โอเคครับ วันนี้เราจะมาประกาศรางวัลแจก ไอ ดี The Flash นะครับ แล้วก็ True Wallet ห้ารางวัล รางวัลละ สิบ บาทนะครับ มีผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ สิบห้า คนนะครับ แต่ยอดวิวเกือบ ห้าร้อย นะครับ ก็ คนที่ได้นะครับ ก็โอกาสแทบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่จะได้รางวัล โอเคครับ ผมได้เอาแบบกระดาษเขียนไว้ในซองนี้นะครับ ตามหมายเลขที่ผมให้ไปของแต่ละคนนะครับผม อันนี้ขอเขย่าก่อนนะครับ อันนี้ขอจับรางวัลทัวร์เลตห้ารางวัลก่อนนะครับ ขอจับออกมาห้าอันเลยนะครับ นี้ผมไม่รู้นะ อันไหนก็สุ่มๆเอานะครับ กระดาษนี่ฉีกเองเลยครับผม โอเคครับ ครบห้ารางวัลแล้วนะครับ หมายเลขสองนะครับ ได้ทัวร์เลตสิบบาทนะครับ ติดต่อผมมาด้วยนะครับ หมายเลขสิบนะครับ ได้รางวัลทัวร์เลตสิบบาทนะครับผม หมายเลขสิบสามนะครับ ได้รางวัลทัวร์เลตสิบบาทครับ หมายเลขห้าครับ ได้รางวัลทัวร์เลตสิบบาทนะครับผม หมายเลขสุดท้ายครับหมายเลขหนึ่งครับ ได้รางวัลทัวร์เลตสิบบาทครับ ต่อไปนะครับ รางวัล ไอ ดี แฟลชประกายแสงนะครับ สุ่มๆนะครับผม โอเคหมายเลขสิบสี่ครับ เห็นไหมครับ โอเค หมายเลขสิบสี่นะครับ ติดต่อผมมาด้วยนะครับ ได้รางวัล ไอ ดี แฟลชประกายแสงนะครับ โอเคครับ ก็กิจกรรมนะครับ ก็ผมคิดว่าจะจัดอาทิตย์ละครั้งไม่ก็แบบสองอาทิตย์หรือเดือนละครั้งอะไรแบบนี้นะครับ ครับ ถ้าคนที่ <laughs> ผมประกาศชื่อไปนะครับ ตามหมายเลขแล้วไม่ติดต่อ ก็เก็บรางวัลไว้ในกิจกรรมหน้านะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ